สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไป ชมด้านบนกันนะคะ ไม่ทราบว่า ลุงแกเปิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ มี พิธีลอดโบสถ์นะคะ ถวายสังฆทานตักบาตรพระประจำวันนะคะ ศาลาด้านล่างนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ วัดนี้ก็ จะสวยงามนะคะ ด้านบนก็จะประดิษฐานนะคะ รูปเหมือนของพระ สาวกของพระพุทธเจ้านะคะ ทุกๆพระองค์เลยนะคะ อยู่รอบๆโบสถ์นะคะ ด้านบนก็จะเป็นโบสถ์มหาอุดนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นโบสถ์มหาอุดโอ้ยไว้ไว้ไว้ เขาดู จะสะดุดนะคะเพื่อนๆค่ะ รู้สึกว่าลุงจะมาเปิดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เมื่อตอนปีใหม่น่าจะมี สวดมนต์นะคะ มีสวดมนต์ สวดมนต์ข้ามปีนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะพาขึ้นไปไหว้พระกันนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆบริเวณก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามนะคะ วัดชัยสิทธาวาสนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ รอบๆโบสถ์นะคะ ก็จะมี รูปเหมือนนะคะของพระสาวกนะคะ สาวกของพระพุทธเจ้านะคะ ทุกๆพระองค์เลยนะคะ รอบโบสถ์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ ของวัดชัยสิทธาวาสนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธทันใจศรีชัยสิทธิ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าโบสถ์ไม่ได้เปิดเราก็สามารถขึ้นมาไหว้ พระพุทธทันใจได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ในโบสถ์ก็จะมีหลวงพ่อโชคดีนะคะ นี่ก็รูปเหมือน ขององค์พระสาวก ของพระพุทธเจ้านะคะ ทุกๆพระองค์เลยรอบๆโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ หลายร้อยองค์เลยนะคะเพื่อนๆ โบสถ์มหาอุดนะคะ ลุงท่านบอกว่านกมาขี้ <laughs> นกนะคะ นกพิราบมันเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยากต่อการทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ เราจะพาเดินรอบโบสถ์นะคะเนี่ย ทุกๆพระองค์เลยนะคะ ก็จะมีชื่อบอกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวโบสถ์มหาอุดด้านบนนะคะ ด้านล่างก็จะมี เป็นใต้ถุนโบสถ์ก็จะมีทำพิธีนะคะ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ลอดโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ย้อนแดดย้อนแสงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ก็จะวนมา จนถึงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น โบสถ์นะคะ โบสถ์มหาอุดนะคะ นี่นะคะ ด้านใน ไปค่ะ เดี๋ยว เราเข้าไปไหว้พระกันนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามไหมคะ ก็จะมียกช้างนะคะ เสี่ยงทายก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก่อนนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทำบุญนะคะถวายเรือนำโชคหน่อยนะคะก็ ตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้ไปทำบุญอ๋อไปวัดที่ลพบุรีนะคะเมย์ก็ลืมไป <laughs> ลูกพาไปนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็น คาถาบูชาพระมหาจักรพรรดินะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะมาไหว้นะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มานะคะ เดี๋ยวเมย์ก็ จะ ขอลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะไหว้พระก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาทำบุญไหว้พระด้วยกันกับเมย์นะคะ ในโบสถ์มหาอุดวัดชัยสิทธาวาสนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณ ล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ บุญกุศลที่เมย์ได้ทำในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ก็ขอให้ได้รับบุญกุศลที่เมย์จะทำในวันนี้ด้วยนะคะ ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ก็ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ